بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ท่านพี่น้องครับ วันนี้ขอนำเสนอในสิ่งที่ ใกล้ตัว และก็จะเห็นกันเกือบทุกเสาร์อาทิตย์ สิ่งที่เรียกว่าใกล้ตัวก็คือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเรามีลูกนะ คงจะหนีไม่พ้นก็คือการจัดงานวะลีมะตุนนิกะห์ งานวะลีมะตุนนิกะห์งานเฉลิมฉลองงานแต่งงานเนี่ยบ้านเรากับ อาหรับต่างกัน หน้ามือเป็นหลังมือเลยท่านละพี่น้อง ขออนุญาตนำเสนอท่านพี่น้องถามว่าทำไมไม่นำเสนอแบบซุนนะห์ ทำไมไม่นำเสนอแบบอัลอิสลาม เคยเห็นภาพในปัจจุบันก่อนว่าการปฏิบัติกับการแต่งงานงานเฉลิมฉลองก็ทำกันยังไง แล้วเดี๋ยวท่านพี่น้องลองมาชั่งกันดูว่าอันไหนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่บนพื้นฐานของซุนนะห์มากกว่ากัน ประเทศอาหรับนะท่านพี่น้องนะเวลาเขาจะมีการอากอดนิกาเนี่ย เขาเริ่มตั้งแต่การเลือกคู่ครองเนี่ย ผมเนี่ยเป็นผู้ชาย ถ้าผมจะเลือกผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ย การเลือกของผมก็คือว่าไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นหน้าผู้หญิง คนที่เป็น พี่สาว คนที่เป็นอะไรครับแม่ จะเป็นคนที่ไปสังคมกับผู้หญิงเวลาไปงานเขาจะมีโซนของเขาที่เป็นผู้หญิง แล้วเสร็จแล้วคนที่เป็นแม่ผมคนที่เป็นพี่สาวผมหรือคนที่เป็นน้องสาวผมเนี่ยที่ได้เรียนกับผู้หญิงคนเนี้ย สมมติน้องผมนะ ได้เรียนกับผู้หญิงคนเนี้ยเพราะผมอายุมากกว่า น้องก็จะมาบอกว่า บัง มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยสวยด้วยสมมตินะ ดีด้วยเรียนเก่งด้วยเอาป่าบังยังไม่ได้แต่งงานเดี๋ยวติดต่อให้ เราก็ต้องบอกว่าไปผ่านแม่ ให้มะเราเนี่ยเป็นคนไปดู ถ้ามะไปดูแล้วท่านพอใจ ก็จะมาบอกเราเราก็บอกว่าแล้วแต่มะ เมื่อแล้วแต่มะ ท่านพี่น้องดูนะผมไม่เคยเห็นผู้หญิง ผู้หญิงไม่เคยเห็นผมใช้คนที่เราเชื่อถือได้ก็คือใครแม่เรา <coughs> พ่อก็ไม่มีโอกาสได้เห็นเพราะยังไม่ได้แต่งงานเรายังไม่ได้แต่งงานพ่อเราก็ไม่มีโอกาสได้เห็น เมื่อตกลงปรงใจว่าจะ ขอคนนี้แน่ จึงมีโอกาสที่จะพาเราเนี่ยที่เป็นผู้ชายนะท่านพี่น้องครับ ไปแล้วก็ไปดูได้เพียงอะไรครับใบหน้าต้องมีความมั่นใจว่าเราจะตกลงปรงใจขอคนนี้แน่อิสลามอนุญาตให้ดูได้คือนะครับใบหน้ากับฝ่ามือ ถ้าคิดว่าไปดูผ่านๆแล้วไปดูโง่เฮงก่อนจมูกเป็นยังไงตาเป็นยังไงมืออวบมือไม่อูมอะไรเงี้ยนะ คิดว่าถ้าตรงสเปคถึงจะเอาขาวถึงจะเอาอะไรเงี้ยนะไม่ต้อง ไม่อนุญาต ให้คนที่เป็นแม่กับลูกน้องสาวเนี่ยบอกให้ชัดแล้วเสร็จแล้วเราก็ ละหมาดอิสติคอเราะห์หรือจะบอกว่าแล้วแต่มาอามาเห็นดีก็ไป แล้วก็จึงอะไรครับไปสู่ขอ เมื่อไปสู่ขอถ้าทั้งสองฝ่ายตกลงกันแล้วจะมี คิตบะห์การมั่นหรือไม่มีก็ได้ และเสร็จแล้วก็อะไรครับมีการอากอดนิกะอากอดนิกะก็ยังไม่เห็นหน้าผู้หญิงอีก อากอดนิกะไม่ได้พาเจ้าสาวบ้านเราแต่งตัวรอในห้องหรือพาเจ้าสาวเดินไปในมัสยิดไม่ใช่ เจ้าสาวยังอยู่ถ้าจะบอกวิ่งเล่นอยู่ก็ยังวิ่งเล่นอยู่เลยเพราะในวันอากอดเนี่ยเขายังไม่ได้ส่งตัว อากอดก็คืออะไรครับมีการแต่งงานอาจจะเป็นเช้าวันศุกร์ที่มัสยิด แล้วเสร็จแล้วก็อะไรครับหรือที่บ้านหรือที่สโมสรหรือที่โรงแรมก็แล้วแต่ แล้วก็เชิญญาติพี่น้องมาให้รับรู้ว่ามีการอากอดนิกะ หลังจากนั้น กลางคืน ก็มีการพาไปส่งตัวส่งตัวแล้วท่านพี่น้องเขาให้มีการเข้าอยู่หอเรือนหอ ส่งตัวให้มีการร่วมหลับนอนกัน อาจจะปล่อยเวลาไปหนึ่งอาทิตย์ อาจจะสามวันแล้วแต่หรือจะสี่วันก็แล้วแต่ปล่อยไปเลยคือเหมือนนี่ใครแต่ผมขออนุญาตใช้คำว่าเหมือนกับบรรเลงไปเลยท่านพี่น้องครับ ให้รู้ว่าได้ลูกไม่ได้ลูกไปเลย งานการลากันไปเลยไม่ต้องเลยแทบจะข้าวเครื่องไม่ต้องหุงเลยไม่ใช่เหมือนบ้านเรานะท่านพี่น้องเดี๋ยวค่อยว่าบ้านเรา ฉะนั้นเวลาเขาเสร็จแล้ว เขาประสบความสำเร็จแล้วผู้ชายมีความสุขแล้วผู้หญิงเขาไปเห็นหน้ากันวันที่ไปส่งตัวไม่ใช่กั้นประตูแบบเดี๋ยวเดี๋ยวว่าบ้านเรานะ เขาไปส่งตัวเปิดประตูเข้าไปแล้วนะท่านพี่น้องเขาปล่อยผู้ชายเข้าไปผู้หญิงนั่งอยู่ในห้องเคยดูหนังจีนไหมล่ะเวลาที่เขาจะเปิดหน้าเจ้าสาวน่ะ นั่นแหละผู้ชายเพิ่งจะได้ไปเปิดหน้าของผู้หญิงแล้วเพิ่งจะเห็นว่าอัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยภรรยาเรา อากอดไปแล้วนิกะไปแล้วแต่งไปแล้วเป็นภรรยาแล้วเราเป็นสามีแล้วแต่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน ถามว่าคุมถุงชนไหม ยิ่งกว่าคุมถุงชนอีก แต่ถามว่าถูกต้องตามหลักการของอิสลามไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าอยู่กันได้ไหมก็เห็นมีลูกจูงกันเป็นพวนน่ะ แล้วเสร็จแล้วเขาจึงมีอะไรครับมีการจัดฮัฟละ จัดวะลีมะเชือดแพะเชือดแกะหลังจากที่ส่งตัวอยู่กันไปแล้วเจ็ดวันแปดคืนอะไรพวกเนี้ยท่านพี่น้องครับแล้วก็จึงมีงานเฉลิมฉลอง ไปเช่าสโมสรไปเช่าโรงแรม เขาจัดอลังการแบบใหญ่โตผู้หญิงเข้าประตูผู้หญิงผู้ชายเข้าประตูผู้ชายเสร็จแล้วท่านพี่น้องผู้หญิงที่บอกเราเห็นแต่งชุดดำๆเนี่ยนะ ปิดลูกตาด้วยไม่ใช่เหลือแต่ตาปิดลูกตาด้วย เขาเข้าไปในนั้นเขาจะถอดชุดดำที่เขาเล่าให้ฟังนะ ถอดชุดดำแล้วก็ชุดของเขาก็คือจะเป็นสีสันที่ความสวยงามของบรรดาผู้หญิงทองเทิงที่เราไปเห็นกันในตอนไปฮัจญ์นะท่านพี่น้องเขาใส่กันแบบอลังการข้อเท้านิ้วเท้าเขาใส่กันหมดเลย แล้วเขาก็มีการเฉลิมฉลองมีการรัวลิ้นมีการแสดงความดีใจผู้ชายก็ไปนั่งกินชาอยู่ในโซนของผู้ชาย นั่นแหละคืองานแต่งงานของอะไรครับของอาหรับ ครั้งเดียว แล้วเสร็จแล้วก็อะไรครับวันเดียว กลับไปอยู่เรือนหอของใครของมัน แล้วท่านพี่น้องเรามาดูฝั่งบ้านเรา บ้านเราการแต่งงานจะเกิดขึ้น ต้องพาไปเชียงใหม่กันก่อนหน้าหนาว หน้าร้อนต้องพาไปภูเก็ตไปกระบี่ก่อนไปเล่นน้ำหน้าฝนต้องไปน้ำตกนครนายกก่อน เพื่อให้สร้างความสนิทสนมสนิทจนกระทั่งอะไรนะ ไปไหนแต่ไหนเนี่ยปล่อยไปกันสองคนมั่งคราวนี้มันไปกันเองมั่งบางแสนสารพัด มันดูกันเป็นปีๆนะ ท่านพี่น้องคิดว่าจะรอดไหม รอดหมายความว่าการโดนเนื้อต้องตัวบางส่วนนะ หรือไปตามเทศกาลเขาอีกด้วยซ้ำไปจะเป็นวันวาเลนไทน์ก็มีมอบดอกกุหลาบแบบเขาอีกปีใหม่มีของขวัญแบบเขาอีก มันเริ่มจากแบบนั้น แล้วเสร็จแล้วผู้หญิงก็คุมหัวมั่งไม่คุมหัวมั่งเวลาไปที่ดีหน่อยก็คุมหัวไปงานสุเหร่าคุมหัวไปงาน เข้าห้างก็ไม่คุมหัว เราก็ไม่ดุเราก็ไม่ว่าเราก็ปล่อยไปบอกดูใจ แล้วท่านพี่น้องมันก็ไปต่อไป เสร็จแล้วอะไรตกลงปรงใจแล้วอันนี้ข้ามไปเลยนะเวลาตกลงปรงใจแต่งงานเนี่ยบ้านเราแต่งงานไง ไปสู่ขอ เวลาไปสู่ขอ ไม่ได้บอกว่าพอใจในเรื่องศาสนาหรือพอใจในเรื่องของอามานะ แต่พอใจว่า วันเนี้ยเราเป็นพ่อเราก็ไม่เรียกร้อง เพราะเห็นเด็กคนเนี้ยเป็นคนดี แต่มะมันเลี้ยงมาถามมะมัน เจรจากันไปแล้วนะอย่างละสิบนะไปเจอโต๊ะอีก ไปเจอยายอีกไปเจอโอ้สารพัดข้างแล้วท่านพี่น้องครับทั้งย่าทั้งยายเนี่ย พวกตาพวก แชร์พวกกีพวกนี้ไม่มีปัญหาหรอก ตกลงกันไม่ได้ ข้าวก็ไม่ได้กิน ข้าวเหนียวก็ทำไปแล้วก็ไม่ได้กิน เสร็จแล้วมันเรื่องวุ่นวายถึงขนาดว่าตกลงมาฮัดกันไม่ได้เหมือนกำลังจะเจรจาซื้อขายผู้หญิงคนนี้ให้กับลูกชายอย่างนั้น อัลลอฮฺมุสตาน ถ้าเขาเข้าใจในศาสนาเขาเข้าใจในเรื่องหลักการเขามีอีหม่านนะเขาตี ราคาให้เองแหละท่านพี่น้องครับผู้หญิงคนนี้เป็นลูกใครผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรผู้หญิงคนนี้มีอีหม่านขนาดไหนทุ่มไปท่านพี่น้องครับถ้าได้มานั่นคือสายสกุลแม่พันธุ์ แต่ถ้าไม่ดีเขาก็ตีตามราคามัน ท่านพี่น้องเอาที่ดินเจริญกรุงสีสีลมเนี่ย ตารางวาละเท่าไหร่ แล้วท่านพี่น้องลองไปซื้อนู่นสิ อีสานน่ะตารางวาละเท่าไหร่ มันต่างกันฉะนั้นถ้าบอกผู้หญิงมีค่ามันต้องแบบนั้น แต่ครั้นี้บ้านเราก็บอกว่าจะเรียกเท่าไหร่ก็ช่างลืมคำหนึ่งไม่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะท่านพี่น้องประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาบอกเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยดีไหม เลขเก้าสี่ตัวเขาเอาค่าของห้าร้อยดิรฮัมที่เราแปลกันเหรียญสลึงเนี่ยไปตีค่าจริงๆว่าดิรฮัมหนึ่งเนี่ยกี่บาทน้ำหนักของมันแล้วเสร็จแล้วตีเป็นเงินกี่บาทตกแล้วจะเป็นราคากี่บาทถ้าท่านเอาดิรฮัมจริงๆที่เป็นเหรียญเงินจริงๆนะท่านพี่น้องนะดีนาร์เหรียญทองดิรฮัมคือเหรียญเงินนะห้าร้อยเหรียญนะท่านพี่น้องลองมาชั่งสมมติเหรียญบาทเงินจริงๆเนี่ย บาทหนึ่งตกกี่กรัมกี่ออนที่เขาเรียกกันเรียกกันแล้วเสร็จแล้วท่านลองไปตีค่าว่าบาทหนึ่งมันกี่บาท มันไม่ต่ำกว่าหมื่นหรอก แล้วเราก็ยังมาให้กันร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าบางคนบอกซุนนะ นั่นแหละหาเรื่องอีก ซุนนะตรงไหนละห้าร้อยบาทสมัยนั้นมีมีเหรียญบาทร้อยยี่สิบห้าบาทนะมีเหรียญบาทเลย ดังนั้นถ้าเราเข้าใจเราต้องเอาค่าของมันมาถ้าเราจะเอาค่านะ แต่ครั้นี้เวลาไปแต่งงานใหญ่ขนาดไหนมีเงินเป็นล้านมีเงินเป็นแสนก็ยังมีคนทักว่าละร้อยยี่สิบห้าไม่มีเลยท่านเข้าใจว่าร้อยยี่สิบห้าเป็นงานศาสนาเลย อันนี้คือความเข้าใจนะท่านพี่น้องนะ เสร็จแล้วเมื่อมีการแต่งงาน ของเราก็ต้องมีอะไรครับเจ้าบ่าวไปบ้านเจ้าสาวก่อน แล้วเจ้าสาวก็ต้องมาบ้านเจ้าบ่าวอีกทีหนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่ง กินงานนะท่านพี่น้องอาทิตย์หนึ่งนะไม่ต้องทำอะไรหรอกถ้าสอนหนังสือนะ ไม่ได้กิน อาทิตย์นี้ไปบ้านนี้อาทิตย์นี้ไปบ้านนู้นไม่ได้แต่งคู่เดียวนี่ บางอาทิตย์เกือบหกเกือบสิบงานนะท่านพี่น้องเราสอนหนังสือก็จบแล้วฝากซองอย่างเดียว ถ้าเรามารวบใหม่ save เวลาเดี๋ยวพอตายไปคนที่ใช้เวลาไม่ถูกต้องเนี่ยอัลลอฮ์ถามนะเอาเวลาไปทำอะไร รวมได้ไหมล่ะมัสยิดเดี๋ยวนี้ก็มีอาคารอเนกประสงค์นะจัดทีเดียวเลย เคยถามแล้วนะเคยคุยกันแล้วถามว่าทำไมไม่รวมเขาบอกรวมไม่ได้ ญาติของผู้ชายกับผู้หญิงคนละสาย ถามว่าติดอะไรตกลงซองนะที่จะมาใส่กล่องนะ่ะ จะให้ใคร เพราะบางทีสมมติผมไปผมรู้จักผู้หญิงผมไม่เจอผู้ชายผมจะไปให้ใคร ผมบอกจะไปยากอะไรล่ะครับทางออกมันง่ายนิดเดียวตกลงจัดงานวันนี้เพื่อใคร พ่อแม่ไม่ได้ยืมเงินคนมาใช่ไหมล่ะกับการจัดงานวันนี้ ท่านก็เอากล่องวางไว้แต่สมมุติท่านจะรับซองนะท่านเอากล่องวางไว้แล้วไม่ต้องไปเดินรับหน้าเกียรติด้วยใครให้ซองก็หยิบไปสบู่ก้อนนึงจะหยิบของที่ระลึกอันนึงก็ เงินทั้งหมดนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของสถาบันครอบครัวของคู่บ่าวสาวนี้ ก็ทั้งสองฝ่ายรีดอพอใจก็จบแล้วก็เชิญ เนี่ย ทางออก ไอ้นี่ไปยืมกันมาแล้วมันก็ติดปัจจัยกันอยู่ตรงนี้ไงเวลาเราไม่มีเขาก็เรียกแพงอีก อันนี้ทางออกนะท่านพี่น้องนะเห็นแล้วทุกวันนี้มันก็ปวดหัวเวียนข้าวเหมือนกันที่ น่าเศร้าที่สุด เป็นงานที่เขาดีใจที่สุดแต่เป็นงานน่าเศร้าพวกตัวครูมากที่สุด เวลาแต่งงานแล้วท่านพี่น้องคนที่คุมฮิญาบดีๆนะบางคนปิดตาอยู่ดีๆนะเวลาเป็นเจ้าสาวเปิดหน้า คุมฮิญาบ เขาบอกวันหนึ่งไม่เป็นไรหรอก อัลลอฮฺมุสตาน บางคนนะคุมฮิญาบอยู่ดีๆนะท่านพี่น้องครับวันแต่งงานถอดผ้าคุมฮิญาบ เกิดขึ้นแล้ว บางคนไม่คุมฮิญาบแต่เวลามาแต่งงานคุมฮิญาบก็ดูดีแต่ชุดที่ไปตัดมานะถามว่าท่านพี่น้องใช้กี่ครั้ง ชุดนะไม่ใช่ถูกๆนะชุดเจ้าสาวนะถ้าเช่าก็เป็นพันถ้าตัดก็เป็นหมื่น แล้วถามว่าใช้กี่ครั้ง เราก็บอกว่าใช้ไม่กี่ครั้งแล้วเสร็จแล้วสวยไหมสวย ก็ดีแหละท่านพี่น้องครับมันจะใส่ชุดดำเดินวันเจ้าสาวมันก็คงดูไม่ดีใช่ไหมแต่ในความสวยเนี่ยถามว่าท่านพี่น้องมันสุรุ่ยสุร่ายปะล่ะ ฉะนั้นถ้าตัดแล้วก็เราคิดว่าถ้าเรามีน้องมีหลานลูกสาวต่อไปเพื่อที่จะใช้กันต่อไปก็ฮัมดุลิลแล้ว แต่ถ้าเราลูกสาวคนเดียวแล้วก็ไม่มีใครเลยแล้วก็ตัดไว้แล้วก็ไปเก็บอยู่แล้วไม่ได้ใช้ต่อ มันก็ไม่ได้บุญอะไร อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะทบทวนและคิดกันก็คือเรื่องของการตัดชุดแบบอะไรครับ ไม่คุ้มค่า แล้วก็สอง ใส่ชุดเจ้าสาว แต่งหน้าแล้วไม่ได้ละหมาด คุ้มกันไหมกับการที่แต่งตัวตั้งแต่ตีสี่ตีห้าท่านพี่น้องครับซุโบก็ไม่ได้ละหมาดบ่ายก็ไม่ได้ละหมาดอัสรีก็ไม่ได้ละหมาด กว่าจะล้างหน้าแต่งตัวก็อะไรครับนู่นอิชาส่งตัวเข้าห้อง ตกลงได้เป็นเจ้าสาว ดีใจได้สามีแต่ไม่ได้ละหมาด ในบ้านก็ไม่ได้ละหมาดนะท่านพี่น้องคุ้มไหมอ่ะ เรื่องที่สองนะท่านพี่น้องนะไม่ไม่ได้ตำหนิไม่ได้อะไรทั้งสิ้นแต่เป็นการเตือนเป็นการสะกิด อะไรที่ควรจะปรับปรุงอะไรควรจะเปลี่ยนแปลง เรื่องที่สาม เรื่องนี้หนัก งานแต่ละงานเนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่ได้แต่งก่อนถามว่าเราไปกินวันเสาร์สมมติงานเสาร์อาทิตย์นะเราไปกินวันเสาร์ เสร็จแล้วพิธีอากอตนิกาเนี่ยจะเริ่มวันอาทิตย์ตอนเช้า แต่เราไปเนี่ยเราจะเห็นอัลบั้มและ คู่ว่าที่เจ้าสาวสองคนเนี่ย ไปยืนกอดกันบ้าง ผู้หญิงมาซบตรงนี้บ้างผู้ชายไปซบบ้างแก้มชนกันบ้างแล้วก็ไปขยายใส่กรอบใหญ่แล้วไปตั้งหน้าประตูบ้านแล้วก็เชิญคนเข้าไปกินในงานเราก็ถามว่าแต่งกันแล้วเหรอ ยัง แต่งเมื่อไหร่แต่งพรุ่งนี้โอเค พอ ถามว่าท่านพี่น้องท่านทำได้อย่างไรอ่ะ ท่านบอกว่า ก็เดี๋ยวมันก็แต่งงานกันมันก็เป็นคู่กันหรือเหมือนกับบางคนบอกว่ามันจะไปไหนกันเดี๋ยวมันก็เป็นคู่สามีภรรยากันจะไปยุ่งอะไรกับมัน ท่านคิดว่าไม่เป็นอะไร แล้วก็ถ้ารุ่นลูกหลานต่อไปจะเป็นยังไงเพราะพ่อแม่ยังบอกว่าปู่ย่าตายายยังบอกไม่เป็นอะไรเลย ท่านพี่น้องครับคิดและทบทวนให้ดีครับ แล้วท่านจะรู้ว่าสังคมบ้านเราต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมบ้านเรารอการเปลี่ยนแปลงอีกมากมายนะครับขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าผมไม่ได้ดีกว่าท่าน ผมไม่ได้การจะบอกว่าผมดีกว่าท่านแต่ผมต้องการจะบอกว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงสังคมของเราจะตำหนิผู้ใหญ่ที่ตายไปก่อนหรือผมที่ตายไปว่าทำไมไม่มีการบอกกล่าวกันวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟิกแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับ ในการดำเนินชีวิตของพวกเราเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันก็ดูง่าย แต่บางสิ่งบางอย่างกับความเข้าใจเนี่ยมันก็ทำให้ลำบากเหมือนกัน เราจะเห็นว่าในสังคมบ้านเราเนี่ย พยายามที่จะบอกว่าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย เหมือนคล้ายๆจะมีแรงกระตุ้นกันอยู่ตลอดว่า เมื่อเราเรียนหนังสือแล้ว เราจบแล้ว แล้วเราก็มีงานทำแล้วเนี่ยคำถามหรือคำพูดหนึ่งที่จะพูดกันอยู่ตลอดว่าแต่งงานยัง มีเมียหรือยัง เวลามีเมียแล้วก็จะถามว่ามีลูกหรือยัง เวลาถ้ามีลูกแล้วก็จะถามว่ามีลูกกี่คน มันเป็นคำถามที่เป็นคำถามของคนไทย ที่มันเป็นอาจจะเป็นนิสัยกับการที่อยากจะรู้อยากจะเห็นของคนอื่นกับทุกเรื่องอะ เพราะที่พูดเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าตำหนิคนไทยนะแต่สังคมคนไทยท่านพี่น้องดูได้ประเทศอาหรับในเวลาเจอกันเขาอัสสลามุอะลัยกุมเนี่ยคือเป็นมุสลิม เขาถามว่าไกฟัลฮาลสบายดีไหมเขาถามถึงสุขภาพ คนจีนเขาก็ถามแบบภาษาสำเนียงผมนะนิ้วหาวนี่นี่หาวมา สบายดีไหม หรือสมัยก่อนบอกเจ๊ปึ้งคือกินข้าวยัง